พี่อ้ำครับวันนี้มาในคอนเซปต์แบบว่าเป็นฉลองครบรอบ4
ใช่
ปีของเอเวเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาเจอคนเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ได้ แต่งตัวได้แปลกแหวกแนวกว่าวันอื่นๆ
4 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเนี่ย
4 ปีของเขาอ้ำเพิ่งมาเป็นปีเดียวค่ะ
อ่าฮะอ่า
ปีนึงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ปีนึงที่ผ่านมาก็ดีค่ะ ก็ใช้สินค้ามาตลอดนะคะ ก็รู้สึกดีก็อยากบอกต่อให้ทุกคนได้มารู้สึกดีเหมือนอ้ำบ้าง
จริงๆคือเป็นคอนเซ็ปต์ของเราเลยถ้าไม่ได้ใช้จริงจะไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่
จริงๆมีให้เข้ามาทดลองติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์เยอะไหม
มีค่ะที่ผ่านมาก็มีบ้างแต่บางทีแบบว่า อาจจะไม่มั่นใจหรือว่าอาจจะไม่ชอบอะไรบางอย่าง ก็เลยไม่ได้รับบ้างค่ะ
แต่พี่อั้มก็คือทดลองเองหมดทุกอย่างเลย
ต้องทดลองด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆบ้าง
จริงๆไม่กลัวแพ้บ้างเลยสำหรับพวกเอง
ก็ถ้าแพ้เราก็ต้องไม่รับหรือว่าก็ต้องขอเขาว่าเปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนเป็นสูตรนี้ได้ไหมลองทำมาอันอื่นมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกลิ่นที่พี่อ้ำเป็นคนเลือกเลยหรือเปล่าครับว่ากลิ่นมันแพงมาก
กลิ่นไม่ได้เลือกชอบอยู่แล้วตั้งแต่ตอนลองเลยค่ะ คือ DL นี่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
มันมีความโดดเด่นกลิ่นที่ทำให้แต่ตาถึงรับเป็นพรีเซนเตอร์เลยใช่ไหมครับพี่
คืออ้ำอะที่บอกว่าที่ผ่านมาอ้ำชอบใช้ครีมบำรุงที่ บำรุงหนักๆอ้ำชอบหนักแต่ต้องไม่เหนียวเหนอะนะคะแต่คือต้องเหนียวที่มันจะแบบมีความชุ่มชื้นได้บ้างอะค่ะแต่ที่ผ่านมามันไม่มีกลิ่นหอมแต่พอ
ครับ
DL เนี่ยมันมีทั้งหอมทั้งบำรุงแล้วก็ไม่เหนียวก็เลยชอบ
วันนี้4 ปีแล้วของเอลเรามาให้กำลังใจกับตัวแทนจำหน่ายหรือว่ามาให้พรอวยพรอะไรยังไงให้กับเขาบ้างครับพี่อ้ำ
ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จ เข้าปีที่4ของเขาดีกว่าค่ะ4 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เห็นเจ้าของแบรนด์บอกว่าพอได้พี่อั้มเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือแบบว่ายอดขายถล่มทลาย
ประเด็น
คือจริงๆยอดขายของเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะเราก็แค่มาช่วยเสริมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลย ค่ะ ฝาก
เข้าเลย
ฝากสำหรับใครที่สนใจอะไรยังไง
พี่อ้ำฝากหน่อยก็ได้ครับสำหรับ4 ปีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เอาฝากก่อน
ก็ฝากนะคะคือคนเราส่วนมากจะดูแลผิวหน้าและละเลยผิวกายแต่วันนี้อ้ำก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะเจียดเวลาเราให้เวลาหน้ายังไงก็ต้องให้เวลาตัวเท่าๆนั้นเหมือนกันเพราะไม่ใช่หน้าเราสวยอย่างเดียวแล้วตัวเราเหี่ยวไม่ได้นะคะคือต้องให้สวยทั้งตัวเลยค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่อ้ำร่วมงานกับพี่ติ๊กตอนนี้การถ่ายทำไปถึงไหนแล้วครับพี่
ก็ถือว่าไปได้เร็วขึ้นนะคะ
เป็นไงครับสนุกสนานไหมครับได้เจอกับพี่ตรงพี่ติ๊กแล้วก็บรรยากาศในกองกลับมา
บรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง
เดิม
สบายๆค่ะเป็นแบบสบายๆ เพราะทุกคนก็คุ้นหน้ากันเป็นอย่างดี
ๆจะ ตอนนี้ก็นะครับใกล้จะเสร็จหรือยังครับพี่
โอ้ยัง
อุ๊ย
อีก
ได้
ถึงไหนแล้วคะพี่อ้ำ
น่าจะอีกนาน ตอนนี้บทมาถ่ายถึงตอนที่10กันแต่ก็ยังมีเก็บเล็กๆน้อยๆยังไม่เสร็จบ้างแต่ก็คือ10ตอนเนี่ยบทมาถึงแล้ว11กำลังจะมาค่ะ
กลาง
กดดันไหมให้กับการทำงานอ้ำหลายคนอาจจะคาดหวังกับการอ้ำนานๆมาครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่อ้ำว่ากลัวว่าคนชอบให้รับบทแรงๆซึ่งอ้ำอ่ะไม่ได้คิดว่าบทแรงมันจะทำให้เราแบบ
แจ้งเกิดแบบกลับมาดังอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดอย่างนั้นไง อ้ำชอบบทที่ เป็นชีวิตจริงๆของคน
อ่า
เช่นกินข้าวจริงๆหรืออะไรจริงๆหรือว่าไปกินข้าวคนขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามคืออ้ำชอบบทอะไรที่มันเป็นชีวิตจริงๆสะท้อนให้เห็นตัวตนของเราอะไรเงี้ย
คือชอบความ real ที่มันเป็นความ real จริงๆในชีวิตจริงๆมากกว่าเป็นเรื่องราวในละครอย่างเงี้ย
ไม่ชอบแบบว่า คนบอกชอบบอกตัวร้ายแล้วมันจะดีใช่ไหมอ้ำเล่นตัวร้ายแล้วจะดีอ้ำว่ามันก็ คนเรามันจะมีร้ายขนาดนั้นหรออะไรเงี้ย
เออจริงๆมันเครียดไหมถ้าต้องรับกลับมารับบทตัวร้ายที่เป็นตัวเอกอย่างเงี้ย เรากลัวตรงนั้นมา
ก็ไม่ได้เครียดแต่แค่แบบว่านานๆดีกว่าค่ะ
อืม
ร้ายไม่ได้เหนื่อยกว่านะ
อืม
ทำการบ้านเยอะไหมครับพี่อ้ำกลับมาปีนี้อะไรอย่างเงี้ยกับบท
ทำการบ้านเยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วแยกประสาทยังไงครับเพราะว่าหนังก็
พี่ตรงพี่ติ๊กมี
comedy จ๋าไปเลย
เรื่องนี้ก็ ใช้ความรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งจริงๆอะเรื่องนี้มันเรียลมากๆเลยอะค่ะ
แสดงว่าก็ได้เห็นความเป็นตัวตนของเราในหนังกับในละคร
แต่บทชื่อดาวเนี่ยไม่เหมือนอ้ำเลยแม้แต่นิดเดียว
เออ
ไม่ได้ใกล้เคียงตัวเองเลยเพราะฉะนั้นมันเลยยาก
แต่พี่อ้ำก็สามารถทำให้มันผ่านไปแต่ละซีนได้
ต้องทำแล้วต้องอ่านบทว่าเขามีความคิดยังไงเรารู้สึกบางทีก็งงว่าเฮ้ยตัวละครเนี้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันคิดอย่างเงี้ยโถเอ้ยทำไมอ่อนน่ะ
เออ
อ๋อ
แต่เราก็คิดว่าเราเคยมีเพื่อนที่เป็นอย่างนี้คือมีคนคนหนึ่งตัวละครคนหนึ่งที่มันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่แค่ไม่ใช่เรา
แล้วเปลี่ยนตัว แล้วเปลี่ยนตัวเราไปเลยไม่เป็นตัวละครตัวนั้นเลยไม่ใส่ความเป็นอั้มไว้เลย
ไม่มีเลยอะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะ
ตัวพี่ติ๊กมีเพิ่มอะไรบ้างไหมครับพี่หรือว่าเขาว่าให้อิสระเต็มที่กับตัวพี่อ้ำเลย
ทุกคนมีอิสระหมดเลยค่ะพี่ติ๊กก็โอเค
ปีหน้าจะได้เห็นกันไหมครับหรือว่า
ปีหน้าก็ต้องได้เห็นค่ะเพราะนี้ก็ถือว่า
ต่อไปเพราะถ่ายแล้ว
ก็ต้องได้เห็นแล้วเนาะ
ระหว่างหนังกับละครอะไรจะมาก่อน
ไม่พี่อ้ำบอกว่าถ่ายไปเดียว
ไม่รู้เลยค่ะเพราะละครตอนนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นนะคะ
อืม
จากที่บางทีมันหยุดมานานแล้วเนาะมันมีโควิดคนนี้ติดโควิดทีก็หยุดอาทิตย์นึงอีกคนติดก็หยุดอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยแต่อันยังไม่ติดนะจ๊ะ
เออ
เออเก่งมากเลยครับพี่อ้ำรอด
กังวล พี่อ้ำกังวลมั้ยเพราะตอนนี้คือเหมือนเขาบอกว่าโควิดกำลังตามเก็บคนที่ยังไม่เป็นตรงนี้เรากังวล
ยังไม่ติดเลยเหรอ
เออใช่ใช่ซีซั่นเนี้ยครับ
กังวลจนไม่กังวลแล้วอะ
เออ
จนแบบเฮ้ย กังวลไปก็ไม่มีความสุขแต่ก็แค่ระวังอย่างวันนี้เราเลี่ยงไม่ได้เพราะเรางานเราได้เงินอะเนาะ มันก็เลี่ยงไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องมาทำงานอะไรเงี้ยจากที่ผ่านมาอ้ำเก็บตัวนานมากแล้วคิดว่า คนเราชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปก็เลยออกมา
เฉียดเยอะไหมครับพี่อ้ำสำหรับตัวพี่อ้ำเอง เฉียดแบบว่าแบบ
ระหว่างที่คนรอบข้างติด
เฉียดโอ้โหทุกคนอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่งหน้าคนแต่งหน้าทำผมมา
อ่า
เออถือว่าเราภูมิดี
ติด เปลี่ยนกัน2ล็อต2ล็อตอย่างนี้เลยก็ไม่เป็น
เออ
แล้วก็เกิดคราวเนี้ยมันกลับมาเป็นเราเต็มตัวเต็มใจไหมพี่
ก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ก็แค่ไม่พยายามไม่ไปออกไปเที่ยวกลางคืนอะไรที่มันตัดได้ที่มันไม่ใช่สำคัญว่าเที่ยวกลางคืนทำให้เรามีความสุขแบบนั้นก็ตัดออก
<laughs> ถอนหายใจเลย
ชวนเพื่อนมาบ้านก็ตรวจ ATK กันไปแล้วก็นั่งอ่านอย่างนั้นได้
ก็คือพี่อ้ำก็ยัง safe อยู่เหมือนเดิมถึงแม้ว่ามันจะกลับมาดีขึ้นแล้ว
คือพยายามถ้าไม่ใช่วันเกิดเพื่อนก็ไม่ไป ถ้าไม่สำคัญก็กินข้าวร้านที่คนน้อยๆหรือมุมน้อยๆแค่นั้นนะคะคือเลี่ยงได้เลี่ยงอ้ำไม่อยากเป็นแล้วพอเป็นแล้วมันกระทบงานด้วย
เออ เออ
เรื่องการดูแลลดลงไหมหรือว่ายังเท่าเดิมเลยอ้ำการ
การป้องกันตัวเอง
ว่าตัวเองยังเท่าเดิม
เท่าเดิม อ่อนลงบ้างผ่อนคลายบ้างแต่ก็ไม่เป็นสถานที่ที่มันเสี่ยงเกินไปอย่างวันนี้อ้ำก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ค่ะ
อ่ะพี่อ้ำบูชาอะไรครับทำไมถึงแบบรอดมาทุกเพราะว่าหลายๆคนแบบเนาะมันยากมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อ้ำทำงานอย่างนี้ด้วย
มันหลายซีซั่นแล้วนะคะ
หรือว่าเรามีคาถาอะไรที่แบบว่าฉันไม่ติดฉันไม่ติด
เลยอ่ะ เออบอกหน่อยค่ะ
ไม่มีไม่มีเลยก็ดูแลตัวเองแค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> อืม แล้วนอกจากพี่อ้ำแล้วคุณพ่อคุณแม่อะไรก็รอดเหมือนกันไหมครับ
พ่ออ้ำไปแล้ว อ้ำก็อยู่พ่ออ้ำก็ไม่ติดแม่ก็แม่ยังไม่ติด
อ๋อ ถือว่าโชคดีมาก
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันแอมสูงมาก
พี่อ้ำย้อนไปวันลอยกระทงนิดนึงค่ะเราจะได้แบบมี
ค่ะ
moment ไปลอยกระทง
ต้องไปก่อนเพราะว่าวันนั้นมีงานเลยไม่สะดวกไป
อืม เห็นพี่อ้ำชอบทุกปีจะต้องมีการแบบว่าทำอย่างนี้ทุกตลอดเลยใช่ไหมครับแบบต้องลอยเลย
ก็ใช่ก็เป็นพิธีค่ะก็ไปร้านอาหารพอดีว่าที่ร้านมีกระทงอยู่แล้วก็เลยอุ๊ยขอลอยก่อน
เออ
ก็รวมตัวเพื่อนๆด้วยเลยไหมคะวันนั้น
ไม่ค่ะก็ทานข้าวกันปกติค่ะ
คนก็แบบมาแซวไหมพี่อ้ำแบบว่ามีรูปแบบลอยกระทงกับคนนี้ทุกปีเลยอะไรอย่างนี้
<laughs>
ก็ไม่แซวขนาดนั้นเนาะ
เออแต่คือก็อยากลอยกับคนนี้ไปเรื่อยๆไหมคะพี่อ้ำ
ก็ได้ค่ะ
เออเขิน
ไม่เขินไม่เขินหรอกแต่แบบไม่รู้จะตอบยังไงอะ
ถึงได้แบบ
เออ
อ๋ออยากอะไรกับคนอื่นอ้าวก็ไม่ใช่แล้วว่ะ
อ้าว
แต่เรากับคนนี้ก็ happy
ก็ happy ดี
ก็ดีค่ะดีค่ะ
แล้วมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมครับพี่อ้ำเพราะช่วงนี้หลายๆคนก็แบบลุ้นอะไรขออนุญาตถามครับก็ลุ้นตลอดแล้วอยากเห็นพี่อ้ำแบบสมหวังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ค่อยๆค่อยๆไปค่ะเพราะตอนนี้ก็ไม่ได้เจอกันเหมือนเมื่อก่อนตั้งแต่โควิดอะมันมาก็
เรื่อง อืม
นานๆเจอกันทีก็ระวังกันนะคะ
เพราะเห็นล่าสุดเราก็ไปเป็นช่วยโปรโมทขายรถ
เออช่วยขายรถ
ไม่ได้เกี่ยวเลยเลยไม่ได้รับเงินเป็นพรีเซนเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
จริงๆเขามีดีลมาเพราะด้วยความที่เราก็แบบว่าเป็น
ไม่เขาขายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพรีเซนเตอร์
อ๋อ อันนี้แค่พี่อ้ำแค่แบบอยากทำให้เลยแบบว่าไป
ก็แซวเขาเพราะเขาชอบใส่เสื้อของเขามาแล้วขับรถเปลี่ยนสีมาเรื่อยๆอะค่ะ เราก็จะแซวเขาถ่ายรูปแค่นั้นแหละ
แล้วเราที่จะไปทำให้เขายอดดีไหมครับได้ถาม feedback ไหม
เขาดีอยู่แล้วเขาดีอยู่แล้วนะ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องคิดค่าพรีเซนเตอร์มาเพราะเราก็ตัวเราก็ดูมีมูลค่าอยู่
เราไปขอของขวัญอย่างอื่นก็ได้
เฮ้ย
แสดงดูเหมือนคิดไว้แล้ว
ไม่ได้ขนาดนั้นให้ก็ดีให้ก็ขอบคุณจากณที่นี้
อ่ะแล้วใกล้วันเกิดด้วยพอดีเลยเนี่ยอ่ะบอก
ปีนี้อ้ำของงดของขวัญนะจ๊ะ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ทำไมอะครับ
ฮะ ก็อยากให้เขาพุ่งไปในกับการ ทำงานของเขาอะไรเงี้ยใช้จ่ายเยอะๆอันไปเลยของเราไม่ต้องมานั่นให้เราเลยเพราะเราก็พอหาเงินได้
อ๋อ เออ
เรารถจัด
ก็คือไม่เอาเลย
ได้ก็
ก็ถ้าได้ก็ดี
ได้ก็ดี
แต่เราบอกไว้เกิดแล้วว่าไม่ต้องให้เราหรอกนะอะไรเงี้ย
อ๋อแค่บอก แล้วเรื่องงานอะไรจัดเหมือนเดิมไหมครับพี่อ้ำเพราะว่าโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
งานก็อาจจะต้องตรวจอะค่ะเพราะอ้ำก็เพื่อนอ้ำก็จะรู้ว่าเพื่อนอ้ำอะเขาไม่ค่อยได้ทำงานไม่ออกไปไหนกันอยู่แล้ว
แต่เพื่อนพี่อ้ำก็จะแบบมาเซอร์ไพรส์
เออเพื่อนอ้ำก็เป็นคนแบบว่าอยู่บ้านกันอยู่แล้วส่วนมากก็จะปลอดภัยกันทั้งนั้นนะคะ
แต่ก็ต้องตรวจ ATK ทุกคนก่อนเข้าบ้าน
โอ้ต้องตรวจค่ะ ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ